สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามา ใหม่ด้วยนะคะ ทักทายได้นะคะ วันนี้มาไลฟ์สดพร้อมกับหัวข้อที่น่าสนใจเลยทีเดียว หัวข้อนี้คือคิดเองเลยนะ <laughs> คิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะ ถ้าอยากมีแฟนดีๆอย่าทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาอีกสัก ครู่นะคะเดี๋ยวจะมาพูดกันในหัวข้อของวันนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube ค่ะ หัวข้อที่จะนำมา พูดนำมาคุยให้ฟังในวันนี้ก็คือ ถ้าอยากมีแฟนดีๆอย่าทำแบบนี้นะคะ เริ่มกันเลยเนาะ มีเพื่อนๆเข้ามา กัน พอสมควรนะคะ คือก็ รวบรวมจากประสบการณ์ทั้งจากตัวเองเนาะแล้วก็จากเพื่อนๆที่เคยมีแบบว่าได้เล่าได้พูดได้คุยนะคะก็คือได้มา สรุปแล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะถ้าอยากมีแฟนดีๆอย่าทำแบบนี้นะคะถามว่าตัวเองเจอหรือยัง ก็กำลังดูอยู่เนาะ <laughs> ดูนานเหลือเกินนะคะที่นานนี่เพราะว่าตัวเองเยอะไง ยอมรับนะคะเยอะเยอะเป็นคนเยอะนะคะ เริ่มกันเลยเนาะ หัวข้อแรกเลยนะคะก็คือ อ่อยแรงนะคะอันนี้เป็นอะไรที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งคือผู้หญิงอ่ะมันก็อ่อยได้แหละอ่อยเบาๆนิดๆหน่อยๆส่งสายตาพูดนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ถ้าเป็นอะไรที่แบบเยอะเกินไปอ่ะอ่อยแรงเกินไปอ่ะ ผู้ชายเขาจะคิดอีกแบบเลยนะบางทีคือนี่จากประสบการณ์เลยเขาจะคิดว่าแบบบางคนนี่ลึกถึงขั้นแบบ ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรกันแบบว่าเฮ้ย คือเหมือนมองว่าแบบถ้าเกิดอ่อยแรงเหมือนแบบเฮ้ยคนนี้แบบเอ้ยจะง่ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะเราก็มองว่า คือบางทีเราไม่ได้คิดนะผู้หญิงเราก็ไม่ได้คิดถึงขั้นแบบจะแบบอะไรนะแค่พูดคุยสนุกสนานพูดคุยเฮฮาบางอย่างมันก็มีทะลึ่งบ้างอะไรบ้างนะมันเป็นธรรมดาว่า คือด้วยนิสัยบางคนนะผู้หญิงบางคนเนาะคืออย่างที่แบบจะพูดคนพูดทะลึ่งไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะก็คือได้นิดๆแบบ พูดให้คิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าไม่จะแบบไม่พูดทะลึ่งมากอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็จะแบบพูดทะลึ่งมากคือบางคนพูดแบบนี้แล้วบางทีผู้ชายเขาจะคิดว่าแบบ เหมือนแบบ ง่ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไหม พอมันเป็นอย่างนี้แล้วว่าเราจะทำให้เราเจอคนที่เขาแบบบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดในแง่ที่ดีกับเราอะนะบางทีเขาอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ยแค่แบบว่าเอ้ยสนุกสนุกอะไรอย่างนี้ไหม มันก็เป็นไปได้นะคะคืออ่อยได้แหละแต่ว่าเอ้ยเบาๆพอนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลานะต้องศึกษาดูนิสัยใจคอเนาะแต่ในเว็บแรกเลยอะมันคือคนเห็นปั๊บเขาเรียกอะไร first impression ใช่ปะเห็นปุ๊บ คิดไปก่อนแล้วคนก็จะมองไปก่อนแล้วอะไรแบบเนี้ย เนาะคืออ่อยได้เบาๆแต่ว่าอย่าอ่อยแรงนะคะ ค่ะ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาใหม่ค่ะ นะคะต่อไปเลยนะคะก็คือ สิ่ง ที่ถ้าเกิดเราอะอยากมีแฟนดีๆเนี่ยเราอย่าทำแบบนี้ก็คืออย่าดูเขาแค่เปลือกนอก อย่าดูเขาแค่โปรไฟล์ที่ดูดีอันนี้ก็สำคัญ คือโปรไฟล์ที่ดูดีหรือว่าเปลือกนอกที่ดูดีอ่ะมันไม่ได้สะท้อนถึงนิสัยใจคออะไรที่ดีไหมหรือว่าที่ไปกับเราได้อะค่ะบางคนคือแบบ พอเห็นแบบว่าเอ้ย มันยังไงล่ะเปลือกนอกอะดูดีเนาะ หน้าที่การงานอาชีพฐานะหน้าตา อะไรดูดีอะแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่เปลือกนอกนะคะคือคนเราอะถ้าจะได้แบบว่าคุยกันพูดคุยหรือว่าที่จะคบกันในยืนยาวเขาเรียกความสัมพันธ์ในระยะยาวมันต้องอาศัยการพูดคุยนะคะการศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกันเนาะ คือบางทีเราอะจะดูแค่เปลือกนอกอย่างเดียวมันไม่ได้นะคะคือในระยะแรกเราก็จะดูแหละแต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นแค่ส่วนประกอบนิดนึง นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดูกันแค่เปลือกนอกต้องดูถึงนิสัยใจคอนะคะทัศนคติความคิดอารมณ์นะคะทุกๆอย่างเลยเนี่ยว่าไปกันได้ไหมเนาะ สวัสดีเพื่อนที่เข้าใหม่ด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ อีกข้อหนึ่งเลยก็คือถ้าเราอยากมีแฟนดีๆเนี่ยเราอย่าทำแบบนี้ก็คือ เวลามีคนมาสนใจอะ คว้าไว้ทันทีโอเคทันทีตกลงเลยทันทีนะคะซึ่ง บางครั้งเนี่ยคนเราอ่ะเนี่ยเพิ่งเจอ คือประมาณว่าฉันจะไม่เจอใครอีกแล้วอ่ะฉันเจอคนสนใจไปฉันต้องรีบคว้าไว้อะไรอย่างนั้นอ่ะคือมัน ไม่ต้องรีบขนาดนั้น <laughs> ต้องไม่รีบนะคะนี่ ถ้าจะว่าไปเนาะก็เพราะไม่รีบนี่แหละค่ะถึงได้บอกว่า นานขนาดนี้อยู่นานขนาดนี้เนาะคือจริงๆก็จะบอกว่า การที่มีใครมาสนใจเราเนาะบางทีอ่ะก็โอเคแหละการที่เขาสนใจเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเราต้อง อย่าเพิ่งตกลงอย่าเพิ่งโอเคนะคะต้องดูกันไประยะหนึ่งต้องพูดคุยนะคะสิ่งสำคัญเลยเราเน้นที่เรื่องของนิสัยใจคอทัศนคติความคิดนะคะการใช้ชีวิตเขาเรียกอะไรไลฟ์สไตล์มันต้องไปกันได้นะคะ สวัสดีค่ะต้องดูที่ใจใช่ดูที่หน้าตาครับ ค่ะก็ จริงค่ะใช่แต่ว่าคือหลายๆคนอ่ะเขาก็อันนี้เลยนะอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้หญิงไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรอกผู้ชายก็เหมือนกันคือในกลุ่มของเพื่อนผู้หญิงก็จะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะเรา ก็สรุปมาว่าประมาณว่าหน้าตาก็โอเคแหละในระดับที่เรารับได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญจริงๆที่ผู้หญิงจะดูเลยคือนิสัยใจคอค่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบคือหน้าตามันคือครั้งแรกที่เห็นใช่ไหมครั้งแรกที่เจอกันครั้งที่เห็นกันเนี่ยมันก็ต้องหน้าตาก่อนใช่ไหมแต่ว่าถึงเวลาแล้วอะค่ะเราก็ต้องมาดูกันที่นิสัยใจคอทัศนคติความคิดอะไรพวกนี้อารมณ์ก็สำคัญเนาะเราก็คงไม่อยากจะแบบไปอยู่กับคนที่อารมณ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงปุ๊บ ปี๊ดเดี๋ยวปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกเสียสุขภาพจิตอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะต่อไปเลยก็คือ ที่เราอะไม่ควรที่จะทำถ้าเราอยากมีแฟนที่ดีนะคะก็คือ ฝากเพื่อนไงฝากเพื่อนหาให้เฮ้ยหาแฟนให้หน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เคยมีมาแล้วนะคะเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยเขาก็แบบ เห็นว่า เพื่อนโสดๆอะไรเงี้ยก็จะบอก ให้เขาไปคบกันแต่จริงๆแล้วอะการที่เพื่อนแนะนำนะคะบางทีอะ สำหรับบางคนอาจจะเป็นสิ่งดีก็คือต้องดูที่คนด้วยเนาะถ้าเกิดเพื่อนแนะนำให้แล้วเขาไปพูดคุยกันในคือเบื้องต้นคือเริ่มจากความเป็นเพื่อนพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงโอเคก็เห็นมีหลายคู่ที่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็คบกันเนาะแต่ว่าก็มีบางคู่นะคะที่เพื่อนแนะนำให้กันแล้วแบบพอถึงเวลาทะเลาะกัน เลิกกันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยไอ้คนที่เป็นเพื่อนหาให้อ่ะมันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยนี่ฉันเป็นอะไรเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันไม่น่ามาพึ่งเธอเลยทำไมเธอหาใครไม่ฉันก็ไม่รู้ทำไมนิสัยอย่างนี้ทำไมนิสัยแย่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็กลายว่าเราต้องเสียเพื่อนมาต้องทะเลาะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ หนึ่งเลยก็คือไม่ คิดว่าไม่อยากฝากเพื่อนหาให้นะคะจริงๆแล้วเรา คนเรามันจะเจอกันเดี๋ยวมันก็เจอเนาะนะคะ ค่ะข้อต่อไปเลยนะคะหัวข้อต่อไปหัวข้อที่5นะคะคืออันเนี้ยผู้หญิงหลายๆคนก็ ทำนะคะ คือคาดหวังว่าเราจะเจอคู่ที่ดีจากในเว็บเดทมีเยอะมากอะ เว็บเดทของที่เราแบบว่าใช้กันที่คิดก็จะมีอะไรมี Tinder อะเรารู้อะอันนี้คือเว็บเดทมีทั้งฝรั่ง ต่างชาติไม่ใช่ฝรั่งสิต่างชาติหลายชาติเลยนะคะคนไทยเลยก็มี ถามว่า เคยเล่นไหมเล่นมาตลอดเลยนะเป็นคนที่เล่นเว็บเดท อันนี้เป็นความลับนะคะ ถามว่าเล่นเว็บเดทเราได้แฟนไหมจะไม่มีก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเหตุผลที่ไม่ได้ก็เพราะเนี่ยแหละเยอะค่ะคือเยอะแล้วก็ระวังตัวแล้วก็กลัวอะไรหลายอย่างเราไม่อาจจะมองว่าเราไม่ค่อยเปิดใจหรือเรามีกำแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่อันนี้เป็นนิสัยของตัวเองนะคะคือเราเปิดใจยากอะไรประมาณเนี้ย Tinder เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เยอะมากเลยนะแล้วก็หลายๆคนอันนี้เราไม่ได้นี่นะหลายๆคนนะคะเพื่อนของเราเองอ่ะบางคนก็มีคู่จาก Tinder มีจริงๆนะคะบางที มันก็เป็นโอกาสที่แบบจะเจอได้เจอต่างชาติอะไรแบบเนี้ย มีนะคะเพื่อนๆหลายคนที่รู้อ่ะก็มีแต่ว่าเพื่อนบางคนที่เจอโดยมากก็เป็นสแกมเมอร์ก็เยอะ มีเป็นสแกมเมอร์เยอะมากนะคะชอบมาแบบหลอกผู้หญิงไทยอะไรอย่างเงี้ยคือแต่เราจะรู้จากการพูดคุยเนี่ยอันนี้คุยกันเรื่องเว็บเดทนะคะเว็บTinder อ่ะคุยกัน Tinder บางทีอ่ะเล่นๆไปอ่ะก็คุยไปเนาะ ถามว่ามันมีประโยชน์ไหม เล่น Tinder เฮ้ยเราว่ามีประโยชน์นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้ใช้ภาษา คือธรรมดาในชีวิตประจำวันทั่วไปของเราอะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้นะต่อให้เราเล่น Tinder แล้วเราพูดไม่เป็นเราสามารถใช้ Google Translate ได้แปลภาษาได้แล้วในการแปลภาษานั้นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่อ่านไม่ดูไม่เห็นมันเป็นการซึมซับโดย อัตโนมัตินะคะมันเป็นการที่เราเหมือนได้ใช้ภาษาไปโดยปริยายไปในอัตโนมัติไปเลยก็คือได้รู้ได้ใช้ภาษาอันนี้คือเป็นข้อดีของการ คุยทางเว็บเดทเว็บ Tinder นะคะแต่ว่าต้องระวังให้ดีเพราะว่าใน Tinder สแกมเมอร์เยอะมากนะคะอาชีพฮิตของหนุ่มๆใน Tinder ที่เป็นสแกมเมอร์นะคะ วิศวกร อยู่กลางทะเลวิศวกรอะไรนะเกี่ยวกับ ก๊าซน้ำมัน เป็นนักบินเป็นทหาร เป็นหมอมีค่ะคืออันนี้คือส่วนตัวเล่นเนี่ยจะไม่เจอนะคะเพราะว่า บอกว่าที่ไม่เจอเพราะว่าเอาโปรไฟล์อ่ะแล้วก็ลง ว่าเป็น government นะคะก็ government เป็น government ก็เลยจะไม่ค่อย เจอสแกมเมอร์เท่าไหร่นะคะแต่สำหรับเพื่อนที่เล่นเนี่ยเจอบ่อยมาก คุยจนหน้าแบบ เบื่อแล้วไม่อยากคุยเจอสแกมเมอร์เยอะนะก็เลยแบบเลือกเป็นคุยกับคนไทยกับคนไทยก็มีแต่ว่าเราก็มองว่าคนที่เล่นเว็บเดทอ่ะมัน ต้องดูดีๆนะคะคืออย่าคาดหวังมากอย่าแบบไปเชื่อคิดว่ามันจะเจอ เจอแบบว่าแฟนที่ดีในนั้นคือมันก็มีแหละคนที่เขาได้ดีแต่มันก็น้อยอะเนาะ เรื่องคู่เป็นอะไรที่เหมือนเราซื้อลอตเตอรี่เหมือนเราซื้อหวยอะมันถูกยากหวยยังถูกง่ายกว่าแม้แต่ซื้อลอตเตอรี่อะจะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอะโอ้โหมันยากมากค่ะเหมือนกันนะคะคู่นี่เหมือนกันเลยนะคาดหวังจากที่ไหนไม่ได้เลยนะคะมันต้องอาศัย การดูการศึกษาไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งไว้ใจอย่าเพิ่งเชื่อ นะคะสำหรับคนที่เล่นเว็บเดทนะคะข้อนี้นะคะแล้วก็ข้อต่อไปข้อที่6นะคะ เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาพอใจ อันนี้ไม่เห็นด้วย ถ้าเราอยากมีแฟนที่ดีนะคะเราจะเปลี่ยนตัวเอง มันไม่ใช่ว่าเราจะเป็นตัวของตัวเองอะไรที่ไม่ดีนะคือเราต้องรู้ว่าเอ้ยอะไรที่เราไม่ดีอ่ะเรารู้นะบางทีตัวคนที่มาคุยกับเราแหละเขาเป็นคนบอกหรือไม่ก็เพื่อนเราแต่เพื่อนเนี่ยค่อนข้างจะเกรงใจกันเนาะจะไม่ค่อยกล้า พูดในสิ่งที่แบบเฮ้ยอะไรเราที่เราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือน้อยนักที่เราจะเจอเพื่อน ที่มาบอกหรือมาแนะนำเราในข้อที่ไม่ดีนะคะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบเจอเพื่อนหรือคนใกล้ตัวเราที่มาแนะนำหรือมาบอกในจุดที่มันไม่ดีเนี่ย คือทิพย์คิดว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะที่เราเจอคนแบบนั้นเพราะว่าถ้าเขาไม่รู้สึกแบบว่าปรารถนาดีกับจริงๆเขาจะไม่มาแนะนำอะไรในสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่เราทำไม่ดีอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่กล้าพูดเพราะว่าเขากลัวเราโกรธกลัวเราไม่พอใจกลัวเราไม่ถูกใจกลัวเราไปพูดคนอื่นว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่สำหรับทิพย์แล้วคือมองว่าใครที่พูด กับเราด้วยความหวังดีนะคะคือด้วยความหวังดีนะคะคือเราต้องดูเจตนาของเขาด้วยเนอะคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงบอกเราเขามีอะไร เขาคิดยังไงอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาหวังดีกับจริงๆนะคะเป็นอะไรที่เราต้องขอบคุณเขานะคะว่าเขาบอกเราเขาเตือนเรามันเป็นสิ่งที่ดีเขารักเรา นะคะก็คือ การที่บอกว่าเดี๋ยวกลับมา ในหัวข้อคือการที่บอกว่าเราอย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาพอใจเนี่ยหมายถึงว่า รู้ว่าเขาอะชอบ ผู้หญิงแบบทำสีผมแจ๊ดแต่งตัวเปรี้ยวๆจี๊ดๆแล้วก็ไปทำอะพยายามทำ มันไม่ใช่นะคะนั่นมันไม่ใช่ตัวเราเราเป็นคนเรียบร้อยเราก็จะเรียบร้อยของเราแบบนี้ <laughs> ถูกไหมคะคือเราเป็นตัวของเราเนอะเว้นจากอะไรที่เราแบบคิดว่าเราเป็นไม่ดีนิสัยที่ไม่ดีอะไอ้นั่นนะคือส่วนที่เราต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับนะคะเพื่อให้มันเข้ากันได้หรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีก็ค่อยปรับได้นะคะอันนั้นเรียกการปรับนะคะไม่ใช่การเปลี่ยนคือการเปลี่ยนเลยคือพยายามทำอะไรไม่รู้ว่ารู้ว่าชอบอะไรเราพยายามทำไอ้สิ่งที่เขาชอบนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันไม่ใช่ตัวเรา การที่เราทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองไม่ใช่ตัวเราอ่ะมันทำได้ไม่นานค่ะเพราะว่า เราจะรู้สึก เบื่อแล้วฉันไม่อยากทำอ่ะฉันอึดอัดอ่ะ มันไม่ใช่ตัวฉันนะฉันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราทำให้เขาชอบโดยการที่ไม่ใช่ตัวเองแล้ววันหนึ่งเรากลับกลายมาเป็นตัวเองอีกคนหนึ่งก็จะงงเอ๊ะเฮ้ยเมื่อก่อนอ่ะเขาไม่ใช่แบบนี้นี่เฮ้ยเมื่อก่อนเธอไม่เป็นแบบนี้อะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นตัวเองนั่นแหละดีที่สุดแล้วเนาะเพราะเรารู้ว่า อะไรที่มันไม่ดีเราถึงจะค่อยๆปรับนะคะเป็นตัวเองให้เขายอมรับในความเป็นตัวของตัวเรานะคะแต่ว่าถ้าสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าตัวเรามันเยอะเกินไป เขาก็พูดก็บอกก็คุยกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆปรับนะคะเพราะว่าคนสองคนเนี่ยที่จะมาคบกันเนี่ยมันต้องอยู่กับการแบบปรับจูนเข้าหากันนะคะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งพยายามปรับอยู่ตลอดแต่อีกคนหนึ่งโอ้โหยืนแบบฉันอยู่อย่างเงี้ยแล้วอีกคนหนึ่งแบบโอ้โหจะต้องเอนหาไม่ใช่ค่ะมันต้องเป็นเหมือนต้นไผ่ที่เอนเข้าหากันปรับเข้าหากันนะคะอันนี้คือทฤษฎีเก่งมากนะคะแต่ปฏิบัตินี่ก็คือ คิดว่าทำได้แหละถ้าเจอนะถ้าเจอ <laughs> คนที่แบบว่ามันใช่เนาะบางทีเราก็ปรับได้นะ คือเราต้องยืนหนึ่งในความเป็นตัวของตัวเองก่อนไหม นะเรามั่นใจในความเป็นตัวของตัวเราก่อนนะคะแล้วก็พอเราเจอคนที่ถูกใจให้คนที่ว่าเฮ้ยเขาเป็นคนดีอ่ะคือเขารักเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆปรับในสิ่งที่เราคิดว่าเราปรับได้เราก็ปรับนะคะมันเป็นอะไรของการที่จะมีคนมาคบมีคู่นะคะมันคือการปรับ แต่มันไม่ใช่การเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะเราเปลี่ยนได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะสักระยะเวลาหนึ่งอ่ะเราก็ต้องกลับมาเป็นตัวของเราแล้วอีกคนหนึ่งเขาจะงงเอ๊ะเอ้ย คนนี้เป็นอะไรเอ๊ะเธอเป็นอะไรทำไมเมื่อก่อนเธอไม่ใช่แบบนี้อะไรแบบเนี้ยนะเขาก็จะงงไม่เข้าใจแล้วมันก็จะเกิดปัญหาเข้ามาได้นะคะบางทีมันก็ ถ้าเขาชอบแบบนั้นนะแต่เราไม่ใช่มันก็เกิดปัญหานะ ก็ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันไม่พอใจกันก็เลิกลากันไปซึ่งตรงนั้นก็เป็นต้นเหตุของความผิดหวังเนาะ มันก็ไม่โอเคนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลย ถ้าเราอยากมีแฟนดีๆเนี่ยเราอยากทำแบบนี้ก็คือ อย่ามีแฟนเพราะความเหงา คือข้อนี้ที่พยายามพูดมากเลยพูดหลายครั้งกับเรื่องของการที่มีแฟนเพราะความเหงา คือตาเราอ่ะคือฝึกต้องฝึกสิ่งเดียวต้องฝึกเลยก็คือเราต้องอยู่คนเดียวให้ได้เนาะ เราต้องคิดเลยว่า ถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วอะเราจะทำยังไงให้ตัวเราอะมีความสุขแล้วก็อยู่ได้เราจะทำในที่เราชอบ ทำสิ่งไหนที่เราชอบเราอยากพัฒนาด้านไหนเราอยากมีความรู้ด้านไหน ไปฝึกไปหาความรู้นะคะแล้วก็มาลงมือทำบางทีแค่คิดแต่คิดอย่างเดียวมันทำให้มันไม่ได้นะมันไม่สำเร็จไม่เห็นผล นะคะคิด ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ ทำคือมันต้องลองทำอ่ะ เราแค่คิดบางทีอุ้ยเราทำไม่ได้หรอกมันจะทำได้หรอ ไม่อะจริงๆเราต้องลองทำก่อนนะคะถ้าทำแล้วมันทำไม่ได้แล้วต้องทำเต็มที่ด้วยนะทำเต็มที่ทำไม่ได้ก็ยอมรับว่ามันทำไม่ได้เราก็ไม่เสียใจทำไม่ได้อะทำไมอะ <laughs> ทำเต็มที่แล้วมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือต้องลองนะคะต้องลองเนาะคือ อะไรก็ได้อะที่ทำให้เรามีความสุข เราจะรู้สึกว่า คือนี่เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพยายามแบบหาอะไรใหม่ๆอะที่เราสนใจอะ คือบางทีมันก็ไม่ได้ว่าเกี่ยว อันนี้พูดตรงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับงานนะบางทีเป็นเรื่องอะไรที่อยู่นอกเหนือแต่ว่าเราสนใจไงเรารู้ว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึก happy อะเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเราสิ่งที่เราสนใจอะ คือทุกอย่างมันทำให้เรามีความสุขไงแล้วมันก็ไม่ได้ไปกระทบ ไม่ได้ไปกระทบกับใครเนาะไม่ได้ไปสร้างผล อะไรที่มันไม่ดีไม่ได้ก่อเรื่องอะไรให้ใครเดือดร้อนไหม มันก็แบบ เราทำไปเหอะมันคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขใช่ไหมคะแล้วเนี่ยสิ่งที่มาทำในวันนี้นี่คือสิ่งที่ทำให้มีความสุขนะเพราะว่าได้เอาประสบการณ์นะคะทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีมาเล่ามาพูดมาคุยนะคะ แล้วก็ สำหรับ น้องนะคะมีน้องท่านหนึ่งมีน้องอีกแล้วอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้แอบอ้างอะไรทั้งสิ้นนะคะ น้องอ่ะเขาก็ทักแชทเข้ามาว่าเนี่ยมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าเขารู้สึกกับเรายังไงเห็นเราเป็นเพื่อนหรือว่า รู้สึกกับเรายังไงแล้วเวลามาคุยกับเราชอบพูดถึงกับผู้หญิงคนอื่นว่า เขาเป็น ผู้หญิงที่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เนี่ยเขาคุยกันอยู่นะเขาจีบแต่ก็มาเล่าให้ตัวเขาฟังแล้วเขาก็แบบ ไม่รู้ตัวเขารู้สึกยังไงเนาะเขาก็บอกประมาณว่าเขาไม่รู้ว่าผู้ชายอ่ะเขาคิดกับเป็นเพื่อนหรือว่าคิดอะไรกับเขาหรือเปล่าพอเขาทดลองเงียบแล้ว ผู้ชายก็โทรมา เราก็เลยพูดให้เขาสบายใจไปนะคะ ผู้ชายอะถ้าเขาชอบผู้หญิงคนอื่นอะ ถ้าเขาชอบเราอะเขาจะไม่เอาเรื่องผู้หญิงคนอื่นมาเล่าให้เราฟังเลย ไม่เอามาเล่าแบบว่าอุ๊ยไปเดทกันไปกินข้าวไปอะไรแล้วก็แบบอุ๊ยมีความสุขมากเลยเธอฉันมาเล่าให้เธอฟังอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาแคร์ความรู้สึกของเราเขาก็จะไม่พูดถึงนะคะน้องอันนี้พี่บอกเลยนะแต่ว่าเขาอาจจะแบบถ้าเป็นสมมติเป็นเพื่อนเขาเห็นเราเป็นเพื่อนนะเขาถึงพูดถูกไหมเขาอาจจะอยากจะพูดให้ฟังเพราะว่าไม่รู้จะไปพูดกับใครบางทีไม่มีเพื่อนพูดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะพูดให้เราฟังประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่าแล้วเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะผู้ชายคนนั้นก็ มาขอยืมเงินแล้วก็พา ผู้หญิงที่เขาเดทกันไปกินข้าวหนูจะให้ยืมดีไหมคะ ก็ยังไม่ได้ตอบนะก็คิดดูแล้วกันน้องจะให้ไหมอะถ้าน้องรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนอะแล้วน้องสงสารเพื่อนอยากช่วยเพื่อนน้องก็ให้แต่ถ้าน้องชอบผู้ชายคนนี้แล้วรู้ว่าเขาอะ เอาพูดดีๆถ้าเกิด <laughs> เอาอย่างนี้เลยถ้าเกิดเขา มาเห็นน้องเป็นอะไรอะอยู่ดีๆ เกิดเขามาหวังประโยชน์จากน้องเขาเอาเงินน้องไปเลี้ยงผู้หญิงคนอื่นนะน้องคิดดูดีๆนะคะว่าความรู้สึกของชายคนนั้นกับตัวน้องกับ น้องรู้สึกกับเขายังไงนะคะน้อง มีคิดอะไรเป็นพิเศษกับเขา หรือเปล่าหรือเห็นเขาเป็นแค่เพื่อนนะคะถ้าเห็นเป็นแค่เพื่อนเนี่ยเพื่อนช่วยเพื่อนไม่ผิดนะคะ เราบอกเลยเพื่อนช่วยเพื่อนไม่ผิดนะคะแต่ว่าถ้าคิดมากกว่านั้น เขาอาจจะเอาเปรียบเราได้นะบางทียืมแล้วไม่คืนระวังนะคะ <laughs> ระวังนะคะอันนี้เตือนนะคะ ค่ะสวัสดี เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาไม่ทันเนาะ วันนี้นะคะหัวข้อที่ทิพย์นำมาเล่านำมาบอกเลยก็คือถ้าอยากมีแฟนดีๆอย่าทำแบบนี้นะคะก็นำมาฝาก7ข้อด้วยกันก็คือข้อหนึ่งก็คืออ่อยแรงอ่อยเยอะจนเขาคิดว่าเราให้ท่าจนเขาคิดไปไกลว่าเราอยากไปมีอะไรกับเขาคิดว่าเราง่ายอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะเราจะเจอคนที่ไม่ดีคนที่ไม่จริงใจคนที่หวังที่จะมาเอาประโยชน์แค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะคะเขาไม่คิดจะจริงจังกับเราอะไรแบบนี้นะคะ ข้อที่2เลยก็คือ อย่าดูเขาแค่เปลือกนอกนะคะโปรไฟล์ดีหน้าที่การงานรูปร่างหน้าตาทุกอย่างดีหมด ให้อันนี้แค่เบื้องต้นแต่จริงๆแล้วเราต้องดูให้ลึกถึงนิสัยใจคอทัศนคติของเขาความคิดการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะเราต้องดูทั้งหมดนะคะ ข้อต่อไปข้อที่3นะคะ พอมีใครมาสนใจปุ๊บแล้วรีบคว้าไว้ทันทีคนนี้แหละใช่เลยนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะยังไม่ใช่ แรกๆถ้าเกิดเจอเนี่ยมันเป็นกฎการที่เราต้องพูดคุยกันไปก่อน พูดคุยนี่ไม่เนี่ยที่ไม่ได้บอกนะว่าต้องคุยคนเดียว เราในระยะเริ่มต้นการแค่การพูดคุยมันก็สามารถพูดคุยได้นะคะมันเป็นไงเป็นการเลือกที่จะพูดคุยพูดได้คุยได้ในขณะที่เรายังไม่ได้ตกลงว่าเราจะคบคนนี้ นะคะแต่เมื่อไหร่ที่การพูดคุยหรือความรู้สึกอ่ะมันลงไปลึกหรือว่าอะไรแล้วเราจะรู้เองว่าเรามีความรู้สึกให้กับใครหรือคนไหนนะคะเมื่อนั้นแหละเราถึงจะค่อยๆบอกว่าโอเคเราคบกับเธอแล้วก็คนอื่นเราค่อยๆเคลียร์ให้เป็นเพื่อนหรืออะไรไปนะคะ อย่างน้อยมันก็เป็นการไม่ทำร้ายจิตใจของ อีกคนอื่นที่เขาคุยกับเราอยู่นะคะ ถึงจะเป็นการพูดคุยแต่ถ้าพูดกันนานไปเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจกันได้นะคะเพราะนั้นนะ ถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วเราต้องเคลียร์ตัวเองนะคะพูด คือพูดคุยบอกเขาให้เขาเข้าใจเนาะเมื่อไหร่ที่เราตัดใจคบกับใครอย่างเงี้ยแต่ว่าขั้นตอนแรกเลยก็คือ เขาสนใจเราปุ๊บแล้วอย่าเพิ่งรีบโอเคต้องพูดคุยศึกษาดูใส่ใจคอกันไปก่อนนะคะข้อที่4ก็คือฝากให้เพื่อนหาให้ จริงๆแล้วอะมองว่ามัน เพื่อนเองอะสมมติเพื่อนเขาแค่รู้จักอะเขามาแนะนำให้เราอะเสร็จแล้วปุ๊บพอคบไปคบไปแล้วแบบ มันไม่ดีมันไม่ใช่อ่ะอย่างที่เพื่อนแนะนำอ่ะเดี๋ยวก็มาทะเลาะกันกับเพื่อนอีกเสียเพื่อนอีกอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่แนะนำเนาะนะแต่อันนี้มีข้อยกเว้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่บางคนเนี่ยเขารู้จักนิสัยใจคอดีแล้วและเขาแนะนำให้กันแล้วก็เป็นคนดีจริงๆเขารู้จักมานานโอเคนั้นได้นะคะแต่โดยมากที่เห็นก็คือถ้าเพื่อนแนะนำให้แล้วทะเลาะกันเนี่ยมีปัญหากัน เยอะนะคะ ข้อที่5นะคะคือคาดหวังที่จะได้พบ คนดีๆจากเว็บเดทนะคะ คือไม่อันนี้ออกตัวก่อนว่าไม่ได้ว่านะบางคนก็ได้เจอจากเว็บเดทดีๆก็มีแต่ก็น้อยแล้วหลายคนถูกหลอกเยอะมากนะคะเราเห็นข่าวมาแล้วนะคะเป็นผู้หญิงต้องหูตากว้างไกลต้องดูข่าวนะคะ ว่าโดนหลอกเสียเงินเสียทองกันไปเยอะแยะมากมายนะคะเพราะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังจากเว็บเดทใดทั้งสิ้นนะคะพูดคุยได้แต่ต้องใช้เวลานะคะ การจะนัดเจอนัดอะไรก็ต้องมีการระวังตัวมีการเตรียมตัวนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่5เลยก็คือเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาพอใจนะคะอันนี้ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเราจะต้องเป็นตัวของเราเองนะยืนหนึ่งในความเป็นตัวของตัวเรามั่นใจในตัวเรานะคะเขาถ้าชอบเราเขาต้องชอบที่ตัวของเราจริงๆนะคะหรือถ้ามีอะไรที่ มันเยอะเกินไปนะคะเราก็ค่อยๆปรับลงได้นะคะแต่ว่า ต้องเป็นตัวของตัวเองในครั้งแรกที่เจอในแค่ที่พูดคุยนะคะทัศนคติต่างๆของเราอ่ะต้อง เปิดเผยในความเป็นตัวของตัวเราอย่าเปลี่ยนเพื่อให้เขาชอบนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากลับกลายเป็นตัวของตัวเราแล้วเขาเห็นเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเจอเธอที่แรกฉันชอบเธอแบบนั้นนะแล้วทำไมตอนนี้เธอเป็นแบบนี้อ้าวไม่ไหวไม่ใช่ละมันก็จะกลายเป็นปัญหาทำให้เรารู้สึกเราเองนั่นแหละที่ต้องเป็นคนที่เสียใจนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยอันนี้สำคัญนะคะอย่ามีใครหรืออย่าเพิ่งมีแฟนเพราะว่าเราเหงา ความเหงานี่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าใครเข้ามาใกล้ๆแล้วเราก็คว้าหรือแบบ มันรู้สึกพึ่งพาตัวเองไม่ได้อะพึ่งพาความรู้สึกของตัวเองไม่ได้มันจะต้องหาใครมาเติมเต็มนะคะจริงไม่ใช่คือเราอะต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะเติมเต็มความสุขให้ตัวเองมีกำลังใจให้ตัวเองนะคะคิดที่จะพัฒนาหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเรามีความสุขนะคะ แล้วเมื่อนั้นนะคะเมื่อเราเจอคนดีๆนะคะคนที่เรา ถูกใจ ค่อยๆมองค่อยๆดูแล้วอะมันก็จะทำให้เราแบบ รู้สึกเป็นยังไงนะ ก็ ลดหรือว่าป้องกันความผิดหวังหรือความเสียใจของตัวเองได้นะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับ7ข้อถ้าอยากมีแฟนดีๆอย่าทำแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะมีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็จะ ต้อง จบไลฟ์แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาหรือว่ามี อะไรอยากที่จะปรึกษาอยากจะพูดคุยนะคะสามารถทักแชทเข้ามาได้เนาะทางเพจของทิปนะคะ Tip Confident นะคะหรือไม่ก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube Tip Confident เหมือนกันนะคะ สำหรับในช่อง YouTube นะคะถ้าหากว่า เพื่อนๆกด Tip Confident แล้วหาไม่เจอนะคะก็ลองกดหัวข้อของทิปได้หัวข้อคลิปนะคะอย่างเช่นหัวข้อในวันนี้ก็คือถ้าอยากมีแฟนดีๆอย่าทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยว่ามีของทิปขึ้นมานะคะก็สามารถกดเข้าไปดูแล้วก็ติดตามกันได้นะคะฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย